วันนี้เนี่ย นอกจากในเรื่องของผลงานในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยอยากจะฝากทุกคนว่าเนื่องจากยุคนี้เวลาเนี่ยทุกอย่างมันไป เร็วมากเราจะเห็นอย่าง AI ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เข้ามามีบทบาทมาก หลายอย่างที่เขาส่งว่อนกันในคลิปในอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมี เทคโนโลยีใหม่ๆมันมีองค์ความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้นที่เราสามารถจะใช้สิ่งพวกนี้คือถ้าเราจะมองว่ามันเป็นตัวที่มาทดแทนคนมันก็ไม่ใช่นะ มันจะเป็นสิ่งที่มาช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยดีขึ้นมากขึ้น แล้วก็ง่ายขึ้น วันก่อนไปสัมมนากับป๊อปใช่ไหม ที่ทางอาจารย์ที่มหอการค้าเนี่ยเขามาเล่าโอ้โหเมื่อก่อนเราก็นึกว่ามันมีแต่ Chat GPT เดี๋ยวนี้มันมีสารพัดเลยนะที่เป็นตัวช่วยแล้วแต่ละตัวเนี่ยมันมีความสามารถที่แตกต่างกัน ในแต่ละเรื่องซึ่งเข้าใจว่าเดี๋ยวก็ป๊อกก็จะมีจะพูดถึงในส่วนนี้ด้วย ใช่ไหมแต่ไงก็ตามมีบอกทาง HR เหมือนกันว่า สิ่งพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องของใครบางคนเท่านั้นแต่มันเป็นเรื่องของทุกคนที่ต้องเข้าใจแล้วก็ใช้งานมันได้เพื่อมาช่วยเสริมในการทำงานก็ยังบอกทาง HR ตอนนี้ก็กำลังพยายามจัดอยู่ ว่าเราจะจัดเนี่ยเชิญวิทยากรมาสอนเราทั้งองค์กรเลยคือถึงแม้เนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้ใช้กับงานโดยตรงแต่โดยส่วนตัวหรือว่าในชีวิตประจำวันแล้วต่อไปข้างหน้าเนี่ยคุณหนีไม่พ้นตัวพวกนี้นะคะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องก้าวไปให้ทัน พอดีเมื่อวาน ได้ไปทานอาหารที่ ร้านของจีนน่ะชื่อไทเอ๋อ ใครไปกินมาที่เป็นชามใหญ่ๆแล้วก็เป็นปลาต้มแล้วก็เป็นพวกหม่าล่าแล้วเผ็ดๆอ่ะแล้วก็ แบ่งกันทานอ่ะก็คนเยอะมากเสร็จคนเยอะมากและที่สำคัญในร้านเนี่ยนะคนเสิร์ฟนี่เป็นคนจีนหมด พูดภาษาจีน แล้วคนเข้าคิวเนี่ยต้องรับบัตรคิวนะยาวมากมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้คิดที่ทุกคนอาจจะเห็นในคลิปที่เดี๋ยวนี้ส่งกัน ว่า คนไทยเนี่ยเรายังจะทำธุรกิจ ได้ง่ายๆอย่างที่เราคิดหรือเปล่า เดี๋ยวนี้เนี่ยคู่แข่งเราไม่ใช่คนไทยด้วยกันนะมันเป็น global นะ ที่เข้ามาแข่งแล้วเขามีทุนแล้วเขามีเทคโนโลยีเขามีวิธีการบริหารจัดการเนี่ย ที่ ต้องเรียกว่าล้ำหน้ากว่าเรา อันนี้แค่เป็นร้านเล็กๆนะที่เป็นร้าน อาหารเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เราอาจจะได้ยินแล้วก็คนพูดถึงก็คือว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยคอนเซ็ปต์ของการทำธุรกิจ ก็คือว่าคุณเนี่ยขายของยิ่งดี แต่ราคายิ่งถูกลงนะ หรือในยุคที่ค่าครองชีพทุกๆอย่างขึ้นที่เราบนค่าน้ำค่าไฟค่าแรงค่าอะไรขึ้นเนี่ยแต่สินค้าเนี่ยคุณภาพดีกับราคาถูกลง อันนี้เป็นสิ่งที่มันสวนทางกันแล้วก็มันเป็นแนวโน้มซึ่งถ้าเรายังอยู่ที่เดิมของเราว่าเราก็หวังว่าเราจะแพงขึ้นแพงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้เราต้องคิดกลับด้านแล้วล่ะ อย่างเช่นที่เขาส่งกันเนี่ยฉันก็เพิ่งไปยังไม่เคยไปทานนะแต่ก็ไป search ดูที่เขาบอกว่าชื่อไอ้แฟรนไชส์ไก่ทอดจีนชื่อ เจิ้งซินน่ะเขาบอกว่าร้านนี้นะเป็นแฟรนไชส์ไก่ทอดจีนเริ่มต้นที่ราคาชิ้นละ15 บาท เขามีทั้งไก่ทอดไก่ปิ้งเป็นแฮมเบอร์เกอร์ซึ่งเขาบอกร้านนี้เนี่ยเขามีสาขามากกว่า 20,000 สาขาทั่วโลก ฉะนั้นเขาบอกว่าเนี่ยเขามาขายอย่างเงี้ย15 บาท เราจะสู้เลยเขาได้ขนาดร้านเนี่ยโชห่วยหรือร้านริมถนนสตรีทฟู้ดของเราเนี่ย15 บาทยังทำไม่ได้เลย หรืออันที่สองเนี่ยเขาบอกว่าชื่อ มี่เสีย ซึ่งเป็นแฟรนไชส์ไอศครีมแล้วก็ชาเย็นของจีน เขาบอกไอศครีมเขาเนี่ย15 บาทน้ำมะนาว20 บาทมี 36,000 สาขาในจีนไม่รวมในต่างประเทศทั่วโลก ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะบางทีเราดูเราเป็นผู้บริโภคก็ดีเหมือนกันของราคาดีแต่มันกำลังแสดงให้เห็นถึงเทรนด์ ว่ายิ่งขายมันยิ่งถูกลงนะมันไม่ได้ขายแล้วแพงขึ้น แล้วถามว่าถ้าอันนี้เฉพาะในธุรกิจอาหารเครื่องดื่มซึ่งการแข่งขันมันสูงเนี่ย ถ้าถามว่า ในธุรกิจของเราซึ่งวันนี้เนี่ยที่ณชุตาพูดมาตลอดว่า เดี๋ยวนี้วันนี้ที่อยู่ในธุรกิจคลังสินค้า ที่เราทำมาแต่ไหนแต่ไร40 ปีที่ครบโทษครบ40 ปีเนี่ยเมื่อก่อนมันมีผู้เล่นไม่กี่คนนะเดี๋ยวนี้ทุกคนเนี่ย เข้ามาจับจองที่ยืนหมดซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ น่าคิดแล้วมันคืบคลานแล้วมันใกล้ตัวเรา ค่อนข้างมากฉันก็เลยอยากจะฝากทุกคนว่าอันนี้เป็นตัวอย่างของการทำธุรกิจในยุคอนาคตต่อไปเนี่ย ยังไงก็ตามเนี่ยทุกอย่างมันมีแต่ของดีขึ้นและราคาถูกลงมันไม่มีของดีขึ้นและราคาแพงหรอก แต่ยังไงก็ตาม สิ่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราสามารถบริหารจัดการได้ถ้าเราวางกลยุทธ์ที่ดีเพราะมันก็ยังมีจำนวนมากนะที่ของที่ดีขึ้นและราคาแพงขึ้นอย่างเช่นที่เคยคุยกันเรื่องไอ้ของแบรนด์เนมทั้งหลายเนี่ย Hermès ที่คนไปถือกระเป๋าไปเป็นล้าน2 ล้านยิ่งแพงยิ่งภูมิใจอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ที่เราต้องพยายามสร้างความเชื่อมั่นสร้างแบรนด์ของเราซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าเมย์เองก็พยายาม ที่จะปรับปรุงสร้างภาพลักษณ์สร้างการรับรู้แล้วก็สร้างแบรนด์ของเราให้เข้มแข็งขึ้นทางการตลาดก็เหมือนกันทางป๊อปเองก็ทำโซเชียลเยอะมากอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่มาทดแทนได้นะว่าเราจะเอาว่าของดีราคาถูกลงหรือเราจะเอาของดีที่ได้รับการยอมรับแล้วก็ สามารถสร้างราคาสร้างมูลค่าเพิ่มได้มากขึ้น นะคะ เรื่องที่สองก็คือแต่ยังไงก็ตาม มันก็มีคนที่ต้องเข้ามาในเมื่อพอมันมีสงครามแข่งกันแล้วไอ้สงครามราคาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉะนั้นใครที่บริหารจัดการต้นทุน ได้ดีมีประสิทธิภาพกว่า คนนั้นก็ได้เปรียบ ฉะนั้นสิ่งที่เดี๋ยวเราจะคุยกันเนี่ยมันก็มีเรื่องพวกนี้เข้ามาเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่เคยอุ้ยอ้ายอยู่สมัยก่อน เราก็ต้องรีบปรับกระบวนการทำงาน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ การเอา AI เอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ การปรับกระบวนการทำงานการบริหารต้นทุน แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราสามารถขยายเติบโต แล้วก็สร้าง economy of scale ได้เนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ช่วย คือมันต้องหลาย ๆ อย่างร่วมกัน ร้านพวกนี้ก็ใช่ว่าเขาทำร้านเดียวแล้วเขาจะขายได้ราคานี้ แต่อย่างที่ว่าเขามีสาขาเนี่ยแค่ในจีนเขา36,000 สาขาละ อยู่ต่างประเทศเขามีอีกประมาณ 30,000 สาขา ฉะนั้นสิ่งพวกนี้มันทำให้เขาสามารถบริหารจัดการต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ของเราเนี่ยวันนี้เราก็อยู่ในจุดที่เรา ก้าวเดินไปในจุดที่เราก็เริ่มมี economy of scale เราเริ่มเป็นที่รับรู้เพราะนัชชุตาเขาบอกฉันว่าไปที่ไหนถ้าใครพูดถึงของเราเนี่ย โชดบิสโชดบิสนะตัวใหม่ตัวเล็กหรืออะไรของเราเนี่ยก็คนก็เริ่มรู้จักจากที่เราเพิ่งสร้างใหม่ ๆ หรือว่าจรรยาวัฒน์ของเราเองเนี่ยคนก็เริ่มว่าพอพูดถึงชื่อเราแล้วเนี่ยคิดถึงคุณภาพ คิดถึงสิ่งที่เขาจะได้รับ ซึ่งอัน นี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเน้นให้มากยิ่งขึ้น หรือที่เราเรียกของเราที่เราเรียกซอฟต์พาวเวอร์ของเราที่ต้องทุกคนต้องช่วยกันเติม แต่ต้องเร็วกว่านะ เพราะจีนเนี่ย speed เขาเนี่ยคือรถไฟฟ้าความเร็วสูง แต่ของเราเนี่ยยังตุ๊กๆอยู่เลยนะ ฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องปรับ นะคะ ต้องไปให้เร็ว แล้วก็ คิดอะไรต้องคิดไปข้างหน้าอย่างที่ท่านประธานจันสมรพูดตลอด มีอะไรหนึ่งอย่างต้องคิดวิธีทำ10อย่าง ที่เราจะต้องก้าวเดินไปพร้อมกัน